สวัสดีจ้าจากเพจวรัญญาปุณเพียนะวันนี้มาขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวทำขนมข้าวต้มมัดนะจ๊ะ อ่ะขูดขูด แขนกล้ามเป็นมัดมัด เอ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา ขูดมะพร้าว แขนกลางเป็นมัดๆเลยนะจ๊ะ อยากเต็งเต็งเต็ง แล้ว ง่ายเลยเราต้องมาคั้นกะทิ ทำข้าวต้มมัดแสนอร่อย พักก่อนนะยังไม่หมดเลยไปได้สามซีกแหละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย